ขอบคุณสำหรับเงินเยียวยาครับ กูไม่เคยให้ไอ้สัตว์กูลุงโทนี่กูไม่ใช่ลุงตู่ไอ้หน้าหี
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Noom' TV channel นะจ๊ะ ห่างหายไปสักประมาณ 2-3 วันได้อะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้ผมจะเข้ามาชี้แจงว่าให้ผมทำคลิป ไล่ธาตุ ใช่ไหมสอนทำคลิปไล่ธาตุแล้วก็ อะไรวะเล่นดาบ2จอนะครับผมจะมาพูดให้ฟังนะครับวันนี้ ไอ้ที่ว่าดาบ2จอผมเล่นไม่เป็นหรอก <laughs> แค่ดาบจอเดียวผมก็จะตายหายแล้ว เลยแบบว่า มันก็เล่นได้ครับถ้าต้องมีแบบ skill มือไปๆนะปุ๊บปั๊บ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  วิ่งไปปาวิ่งไปปาพร้อมกันตายนะครับวิ่ง ดาบ2จอใช่ไหมแล้วก็วิ่งไป buff พระ แล้วก็วิ่งไปวิ่ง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 แล้วก็ไปปาศัตรูพร้อมกันยังไงก็ตาย นะครับ แล้วก็มาพูดถึงไอ้ไล่ธาตุ0 ถึง 100ผมไม่ได้เล่นนานผมอาจจะพูดผิดไปนะผมไม่ได้เล่นนานจริงๆนะครับ0 ถึง 100แล้วก็ มันต้องมีของธาตุอย่างเช่นดาบใช่ไหมแล้วก็ไปหาดาบตีธาตุมา ไปหาตามบอสอะผมไม่รู้ว่าบอสมันอยู่ไหนนะผมไม่ได้ค่อยได้ล่า <laughs> แล้วก็ไปทำตารางธาตุ ลองไปหาดูครับตารางธาตุ ผมก็ไม่มีอะทำไม่เป็นจริงๆไอเนี่ยถ้ามีคนมาสอนผมก็จะมาสอนต่อนะแต่ว่าผมหาใครมาสอนผมไม่มีว่ะมีแต่คนหวงวิชาว่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ผมมีแต่ตัวไอเนี่ยตัวพระ เนี่ยไม่มีตัวอื่นเลย ผมไม่ได้เล่นนานแล้วจำไม่ดีก็ไม่ได้อันนี้ดีนี่ผมจดไว้ในกระดาษ <laughs> นะครับ ครับก็ชี้แจงประมาณนี้นะเพื่อนๆแต่ผมจะมีถ้ามีปัญญาไปหาตัวดาบหรือ ตารางธาตุอะไรผมจะมาสอนแล้วกันนะ <laughs> แต่ว่าผมยังไม่มีคนเล่นด้วยเลยเนี่ย แล้วผมจะไปหาคอกิวอยู่นะครับคืนนี้เจอกันหน้าบอ วันนี้วันอะไรวะ โอ้ว่าบ้านเล็กก็ได้หากิวว่าบ้านเล็กครับ ใครเป็นหัวหน้ากิวว่าบ้านเล็กช่วยเชิญผมเข้าไปอยู่ด้วยนะครับผมแล้วเจอกัน EP หน้าสวัสดีครับ
มันเฮียบางมันร้ายอ่ะเธอคงเข้าใจใช่ไหมอ่ะเธอยังทนอยู่ทำไมอ่ะบางทำให้เธอเสียใจอ่ะขอโอกาสอีกได้ไหมอ่ะ